สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม หลังจากที่เมื่อคืนเราเดินทาง ก็เช้านี้ก็ถึงบ้านแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เราถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าไปแวะพักนิดหน่อย ก็มาแวะเยี่ยมคุณแม่ นะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะเข้าไปคุยธุระนิดหน่อย ปะ
ไปแล้วเอาผ้ามาผูก
ฮะใช่
ผูกหน้าบ้าน
จักละว่ามีอย่างหรอ
ผูกของหน้าบ้าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มา อำนาจเจริญนะคะ
มาแวะดูบ้าน
มาไปดูบ้านบ้าง เจ้าของโครงการถามอยู่เรื่อยๆนะคะ เมื่อไหร่จะมาอยู่สักที
เมื่อไหรจะมาอยู่ ก็บอกอยู่ว่า เร็วๆนี้นะครับ มาอยู่แบบว่าอยู่ทั้งสองที่ก็คือ หาธุรกิจที่นี่ด้วย แล้วก็ทำที่นู้นไปด้วย ที่นู่นก็เป็นบ้านที่นี่ก็เปิดธุรกิจอะไรบางอย่างไปด้วย อันนี้เขาก็จะมาเหน็บค่าไฟให้แต่จ่ายออนไลน์ทุกเดือนนะครับ วันนี้พาคุณแม่มาด้วยนะครับ พาคุณแม่มาด้วย มาทำธุระ
ตรงด้านข้างก็เป็น อ๋อ แม่บอกอันนี้รถเศรษฐี
เอาเม
รถ
ไม่ใช่
เจ้าของโครงการใช่ไหมแม่
รถเจ้าของโครงการเนี่ย
หยิบมาผิดกุญแจ
อ้าว
ไม่เป็นไร
รถเจ้าของโครงการเนี่ย
วันนี้มาเจอนี่ด้วยเมดูดิ นี่ เป็นตู้ น่าจะเป็นตู้สายไฟลงดินนะครับ
นี่เนาะ
นี่สายไฟลงดิน
เจ้าที่โบกัน
น่าจะยังทำไม่เสร็จนะคะ
เมื่อวานมาก็คิดว่าเอ้าใครเอาตู้ยามาไว้ข้างบ้าน เพราะวันตอนที่เรามารอบที่แล้วเนี่ยยังไม่มีเนาะ
ใช่ คือจะเป็นสายไฟที่เขาเจาะลงดินนะคะ แล้วทำสาย ลอดใต้ดินมาตรงนี้ แล้วพอดีว่ากลับมาแล้วเห็นตู้อันนี้ขึ้นมา
เห็นตู้ ตกใจเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ถอดสายไฟข้างบนนะคะ คือเขารอระบบพร้อม
อ๋อ
เป็นร้านขายทอง
ปุ๊บเขาก็จะ เอาเสาไฟออก ตรงนี้หน้าบ้านเมย์กับพี่เหน่งก็จะไม่มีเสาไฟแล้วกลายเป็น
อะไรแม่ขายทอง
ใช้ระบบสายไฟใต้ดินแทนใกล้แล้ว
บอกกับขายทองเนาะ เงินจะสาล้าน
เพราะว่ารอมาหลายเดือนนะคะ
สาวหลาน
น่าจะรอมาปีนึงแล้ว
เมย์
ฮะ
แม่บอกว่า ตรงเนี้ยน่าจะเปิดร้านขายทอง
ขายทอง
ไปหาเงินที่ไหนมาเปิดเนี่ย
ถึงรางวัลที่หนึ่งได้จัก20 ล้านมาเปิดร้านทอง
อะไรนะแม่เล่าใหม่ดิ
ถึงรางวัลที่หนึ่งสัก4 ใบมาเปิดร้านทอง
4 ใบด้วยนะใบเดียวไม่พอ ใบเดียวพอแม่
ถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งมาเปิดร้านทองเลยนี่
เออ
เหมาะมาก
ออกมา คือเราพาแม่มาทำธุระก็เลยแวะ มาดูแล้วก็ ตกใจเห็นมีตู้ไฟอยู่ข้างบ้านพอดี เจ้าของโครงการก็เจ้าของตึกก็ถาม เจ้าของตึกเก่านะครับก็ถามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาอยู่
นี่ไงรถเจ้าของตึกอยู่นี่ไง
นี่ฮะเจ้าของตึกนะรถเจ้าของตึกรถ บอกแล้วเจ้าของตึกไม่ธรรมดา รถประจำตำแหน่งรถสีทองได้ไหม
เดี๋ยวมาดูรอบบ้านนะคะ
รถเจ้าของตึก
เช็ครอบบ้านดู
คันนี้คันละล้านหมด
รถเจ้าของตึก
ยังใหม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถ
อยู่แบบพอเพียง
ตรงนี้ก็เป็นที่
อยู่แบบพอเพียง
แต่ว่าบ่ธรรมดาเลย
ซักอบแห้งซึ่งเมื่อคืนนะคะเมย์มาถึงเมื่อคืนก็คือนักศึกษามาใช้บริการเยอะมากเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งทานข้าว ตรงข้ามก็จะมีร้านพิซซ่านะคะสะดวกมากๆค่ะ นี่ไงถ้ามีลูกก็มีคลินิกเด็กอยู่ข้างๆ
อะไรนะเมย์อ๋อนี่พอดีเลย มาเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เปิดนานแล้วแต่เขาเพิ่งทำป้ายหรือเปล่า
อ๋อแม่ อยู่นี่นะครับเป็นคลินิก
โอ้
สำหรับ
อุปกรณ์การแพทย์
แม่ อยู่นี่เป็นคลินิกทั้งเด็กน้อยคลินิกเด็กแล้วก็คลินิกสำหรับคนสาวๆ
นี่
เห็นไหมคลินิกเวชกรรมความสวย
ใช่
แล้วก็คลินิกสำหรับอุปกรณ์การแพทย์สำหรับคนแก่
เขาส่งโปรโมชั่นมาให้เมย์อยู่นะคลินิกเนี้ยว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นทำหน้าอะไรบ้าง
หรอ ทำหน้าด้วย
<laughs>
โอ้ แล้วไปมา
ถามแม่ หนึ่งปีที่ผ่านมาอำนาจเจริญเปลี่ยนไปมากไหมแม่
เปลี่ยนไปหลายอยู่
เปลี่ยนมากเลย
เปลี่ยนมาก กลางคืน
ขนาดไหน
สายบายพาสนี่กลางคืนมานี่ว่าแม่นเมืองไอ้พัทยา
โอ้
<laughs> คน
คนมาคึกคืนตอนกลางคืน
เออ เออ
เพราะเป็นโซนนิ่งไงตรง
เป็น
โซน
นั้นนะ
บาร์เนาะ
นิ่งไอ้พวก
เปิดธุรกิจ
เปิดธุรกิจเหล้าเบียร์พวก
เหล้าเบียร์ได้
อืม
เนื้อย่างพวกอิหยังก็พวกของกินกลางคืนเที่ยวกลางคืน
เนื้อย่างหมูกระทะเยอะ ใครมาเที่ยวไปโซนบายพาส
คนกลับมาอยู่อำนาจเยอะไหมแม่
คนกลับมา เออ คนกลับมา หลายเติบ คนอยากมาอยู่ก็หลาย กำลังสิลงทุนกัน
เดี๋ยวเราจะไป อีกที่หนึ่งนะคะ
ดูไปแวะเวียนดูบ้านน้องสาวนะครับผม ก็คือเห็นน้อง เขาทำบ้าน <coughs> หลังละประมาณ3 ล้าน ก็เลยจะไปดู3.2 ล้านอ๋อแม่บอกว่า3.2 ล้าน ก็เลยจะไปดูความคืบหน้าว่า ทำอะไรยังไง เพื่อได้แบบ เอามาทำบ้านตัวเองเพื่อถูกลอตเตอรี่อย่างที่เมย์พูดว่า4 ใบ
แม่เนี่ยแหละจะได้ไปอยู่เลี้ยงหลาน
อ่า
เออ
แต่ก็ไปอยู่เลี้ยงหลานแน่ ไปรอมานั่น40
ถ้าทำบ้าน
ปี
<laughs> FC ต้องมี
ไปอยากเลี้ยงหลานเต็มที่แล้ว
FC FC เมหันไปทันทีเลย
หมายถึงว่าเลี้ยงลูกพี่นุชไง
อ๋อเลี้ยงลูกพี่นุช
เลี้ยง เออแม่ก็ได้ไปอยู่บ้านหลังนี้
อืม อ่า อยู่บ้านหลังละ3 ล้าน
ไปสู่หมองละ
อืม
วาสนาบ่มีสิได้บ้านอยู่บ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่ก็ให้เขาเช่าเจ้าของก็อยู่บ้านหลัง
หลังหน่อย
บ้านหลังละ4-5 ล้านก็ให้เขาเช่าเจ้าของก็อยู่บ้านหลังละ บ่ถึงล้าน วาสนาบ่มี
บ่มีเลยว่าขานกวาด
ขี้ข้านกวาด
ขี้เกียจ ขี้เกียจกวาด มันเป็นปัญหาโลกแตกนะคือมีบ้านหลังใหญ่แต่ว่า มันก็ต้องมีคน
ทำความ
ดูแล
ช่วยทำความสะอาด
ถ้าเราอยู่กันสองตายายบางที บ้านหลังใหญ่แต่ว่า อยู่ห้องกระเจาะก็จะขี้เกียจกวาด ขี้เกียจกวาดบ้านกวาดอะไร
เกียดปัดกวาดเป็นภาระจ้างลูกน้องอีก
เป็นภาระ ลูกน้องมาก็จะลำบากเพราะว่า
ลูก
อยู่กัน
น้องก็หายาก
เพราะเราอยู่กันง่าย
อยู่แบบสมถะ
ๆอยู่แบบง่าย
อยู่แบบสมถะง่ายๆ อยู่น้อยๆกวาดน้อยๆไม่ต้องอยู่มากมากมัน
ๆอืม
เป็นภาระ
ก็ เดี๋ยวจะไปดู
เหมือนพระท่านเทศน์นั่นแหละ
โซนที่ เจริญโซนหนึ่งของจังหวัด เป็นโซนที่เขาเรียกว่าโซนนิ่ง
เพราะว่าเราไม่อยู่มาประมาณ3 ปี
พอเราไม่อยู่อะไรอะไรก็เจริญนะเนี่ย
เนาะเราก็ไม่ควรจะอยู่เนาะ
<laughs> บ้านเมืองเขาจะได้เจริญขึ้น สูงขึ้น
เราไม่อยู่เมืองอำนาจเมืองอำนาจก็เจริญขึ้น
เออ เจริญขึ้น
สูงขึ้น
ก็จะแบบว่าเอ้าทำไมตอนที่เราอยู่มันแบบมันนิ่งนานแบบว่าขับรถไป มีแต่แบบว่า บ่มีห่างขาดอะไรเงียบ
เงียบ ไม่เจริญ
4 ปียังไงก็อย่างนั้นใช่ไหม
4 ปียังไงก็อย่างนั้นตั้งแต่เรากลับมา
แต่พอไปนู่น3 ปีกลับมาเจริญมาก
3ปีปุ๊บที่นี่เจริญปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
แต่ว่าเขามาเจริญปีนี้ป่ะแม่ใช่
แบบ
เออ
ไหมปี
หลังโควิดนี่แหละ
แม่
นี้
มาเริ่มปลูกปรับปีนี้แหละกำลังสร้างกัน ผู้ใดก็สร้าง
มันเหมือนกับว่า
สร้างแข่งกัน โฮมฮับอิหยังก็มาหลาย
มันเหมือน โฮมฮับก็มาร้านใหญ่ๆก็มาเยอะ
ร้านใหญ่ๆก็มาร้านน้อยก็ค่อยทยอยตาย
ร้านเล็กก็ตายไปตามวัฏจักร
หมายถึงแม่บอกร้านแม่เนี่ยแหละ
อืม
ร้านข่อยนี่ล่ะจะได้พับเสื้อ ไปเฮ็ดแนวอื่น
ขี้เกียจละทำอะไรซ้ำๆนาน
ตรงนี้เป็นโซนที่ เจริญขึ้นมากเลย
เจริญขึ้นไม่ใช่ว่าเจริญมากนะเจริญขึ้น
เจริญขึ้น
จากเมื่อก่อนมันจะเป็น
เงียบ
ทุ่งนาเลยนะ ทั้งทุ่งนาทางซ้ายทางขวา ตอนที่พี่กลับมา
ที่ว่างเปล่าเยอะเยอะที่ว่างเปล่าก็เป็นอู่รถมือสอง
เป็นที่ว่างเปล่า เลนนี้ก็เปลี่ยนนะแม่
เออ
จากตอนแรกเป็นแค่4 เลนเป็น6 เลน
เออ
ถนนสวยมาก
อืม
ถนนสวยมาก
เป็น6 เลน
ใจดีเด้ สะอาดสะอ้านดี
สะอาดสะอ้าน
ร้านค้าก็มีเยอะตรงข้ามกับกำลังถมแน่ตรงข้าม
ตรงข้ามฝั่งนี้ใช่ไหมแม่
เออ
ร้านค้าก็เยอะ ร้าน
มีแต่ของเฮานี่แหละยัง บ่ทันได้เฮ็ดหยังซอกบอก
ขนาดว่ามากก่อนมูลบ่
เออ
มาอยู่ก่อนเพื่อน จริงๆนะเมย์บ้านพี่เนี่ยหลังเนี่ยคือมาอยู่ก่อนเพื่อน
บ่มีคนพัฒนา
ก่อนเพื่อนแบบว่า มีหลังอื่นอยู่แต่ว่ามันก็
บ้านเขามาอยู่ที่หลังเขาเฮ็ดใหญ่กว่า
เป็นกลุ่มแรกๆนะที่มาอยู่อะ <coughs> ประมาณ5 ครอบครัวแรก ตอนเนี้ยเป็นร้อยละ แต่ร้อยนี่ไม่ใช่ร้อยธรรมดาร้อยแบบว่าเป็นร้านค้าใหญ่
เข้าทางนู้น
ๆอ๋อตรงข้ามนี่เขาก็ถมนี่แม่
นี่แหละเขากำลัง
โอ้ เขาถม
ถมเบิด 2 ไร่นี่เขาสิสร้างบักใหญ่บักโต
เยอะมาก
เขาจะทำอะไรเนี่ยแม่ตรงข้ามนะ
โอ้เด้